ถอยไป
ดึงที โอเคผมเหยียบแล้ว ต่อไปเอเชคเกอร์
ใครโดนไปขวาบอกด้วย
เอเชคเกอร์เป็นเพชรนิน
อ๋อคุณลา
ผมโดนมาซ้าย ตัวสกินเลยครับ ตัวสกินเลยครับ โอ้ยตัว
บอมหล่นเลย
ค้างมีตัว
อย่าลนใจเย็นใจเย็น
ต่อไปอะไร
หายแล้วหายแล้ว
กี
กาแฟ
อีกก็
กาแฟ
อีก้า
แล้วก็ต่อด้วยอาร์คมอน
รวม
อาร์คมอน
มอนเยอะ
มันหันมาทางเนี้ย
ทำไมเออวะ
ๆอย่าตกใจ
โอ้โหเฮ้
อย่าตกใจครับอย่าตกใจ
ต่อไปต่อด้วยเมกาแฟเสา
ถอยไปจะได้ดึงง่าย
หรือไม่ตีเลยก็ได้อะ เสาโอเคเสาอยู่ตรงรับกันเสา เพลงแม่งร้องหาคำตอบแล้วอะ ให้คำตอบมันฟรี
ยังอย่าไปสนใจมัน
เย็นตั้งสมาธิดี
เออเชเกอร์
ระวังทางฝั่งเดียวกัน
เออเชเกอร์เป็นเพชร
เล่นอย่างแย่
ต่อไป
อาร์ตงอนแล้ว
ไม่ต้องห่วงไม่มีอะไรครับตรงนี้
อ๋อคุณแชมป์ออกมา
แล้วก็มันก็แพ้กับเสา
ดูครับอันนี้ถ้าใครไม่วิ่งก็คือ limit break ครับ ใครไม่วิ่ง limit break นี้
กาแฟ
ยอมไม่ตีเลยอะ เสา
ไหนว่าเสา
เสาอ่ะ
ไม่เห็นเลย
limit break ได้เลย
อ๋ออยู่ที่
เฮ้ยนี่ยังนี่หว่า กาแฟก่อนกาแฟก่อน
ต่อไปเอเชเกอร์ จบเอเชเกอร์แล้วมีกาแฟใช่ไหม
อะไรมาก็ตาม
อะไรเอ่ยอ๋อคุณสิ
เชเกอร์
วางกินเฟอร์รี่ไว้
ใส่แล้วตรงที่ได้ครับผมจะ
โดนอยู่
ฮะ
อีกกาแฟ
กาแฟ
แน่นอน
แล้วก็ต่อด้วยอัก
แล้วเดี๋ยวจะพยายาม
นี่แชร์ หน้าที่ healer ครับนี่
รักวอนรักวอน
ทำไมทำกันอย่างนี้
แล้วก็ไม่กาแฟกับเขา
ไม่เป็นไรเอาให้ตายเลย เอาให้ตายเลย
ตึงว่ะ
เอาให้ตาย
แถมตัวมาอีก
อย่าลืมถ่ายรูปนะ คนที่ผ่าน
อย่าลืมถ่ายรูปนะครับ
ผมไม่ทราบเสียงผมไหม
แล่หนังมันแล่หนังมัน
ไอ้หลุดลิ้นหลุดลิ้น
นั่นของดากู
ไว้หอก
ไว้หอก
กับเสื้อนินจา
เสื้อนินจาเสื้อสกิล
เอยินดีด้วยครับผ่านทั้ง raid แล้ว
นินจา
อยากได้
ผ่านกันทั้ง raid แล้ว เพราะฉะนั้นผมไม่เอาครับผมออกจากห้องให้เลย
นินจาผมขอนะ
งั้นผมพลาด
จ้าเอาไปเลยผมไม่มั่นใจว่าจะเล่นแล้วเอาไปเลยครับ
เฮ้ยทำไม
สามคนที่เพิ่งผ่านนะครับมันเรียงหน้ากระดานอย่าลืมถ่ายรูปให้ผมนะ
เอาว่าบายทูวะ
เอาผมผ่านครั้งที่5แล้ว
อ๋อ
ของอันนี้ได้ครั้งที่10แล้วด้วย
มันไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับมัน
เท่าไหร่ไม่รู้นับไม่ถ้วน
ผมขาดแค่กางเกงม้องกับหนังสือสกอร่าครับ
ใครที่เพิ่งผ่านรอบนี้ก็ช่วยถ่ายรูปหมู่ไว้หน่อย
ไม่รู้ครับผมไม่ได้แผนกถ่ายดิ ใครถ่าย
ใครเล่นความละเอียดความ
ผมอย่าลืมมากราบตีกันนะก็เปิดให้ได้หอก
อยากได้เข็มขัดครับ
ผมออกมาจากการแล้วนะ
ดีใจที่อัดวิดีโอไว้เย่